สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในหน้าจอแพด สิบสองจุดแปด นิ้วของเราครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันฟังเพลงระดับโลกครับ Spotify หน้าตาแอปก็จะอยู่ประมาณนี้เป็นแบบนี้เลยครับ ส่วนการเชื่อมต่อการล็อกอินนั้น เราจะต้องกดเข้าไปในตัวแอปครับ แล้วในมือถือของเราก็จะต้องมีแอปพลิเคชัน Spotify ตัวนี้ด้วยครับ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ App Store ทั้งใน Apple แล้วก็ Android ได้เลยครับ เมื่อเข้าไปในตัวแอปก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับ เราดำเนินการด้วยการลงทะเบียนเดี๋ยวใส่เบอร์ครับ เมื่อใส่เบอร์แล้วก็รอโค้ดนะครับ เมื่อใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วก็มีต้องใส่วันเกิดครับ ลงทะเบียนวันเกิดครับ ใส่ชื่อครับ สร้างบัญชีครับ เลือกเพลงนะครับ คร่าวๆเบื้องต้นที่เราฟัง เรียบร้อยครับ แล้วก็กดเริ่มฟังได้เลย หลังจากนั้นเรามาดูที่หน้าจอแพดของเราครับ กดล็อกอินครับ เมื่อกดล็อกอินแล้วจะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ครับ เราใช้มือถือของเรามาสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ เมื่อสแกน คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้ว จะมีลิงก์แล้วก็จะส่งเข้าไปที่แอป Spotify ที่เราโหลด แล้วก็ล็อกอินเมื่อสักครู่ จะขึ้นให้จับคู่ Spotify ตัวแพดกับตัวมือถือที่ผมล็อกอินไว้เมื่อสักครู่ครับ แล้วกดจับคู่ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เพลงแล้วก็ Account Spotify ที่อยู่ในมือถือ ก็จะเข้ามาในหน้าจอแพด แล้วก็สามารถฟังเพลงฟรีของ Spotify ได้เลยครับ
ฉันจะทำยังไง ในสัญญาเคยตก
และนี่ก็เป็นการเข้าล็อกอิน Spotify ในหน้าจอแพด BYD ATTO ทรี ครับ และลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ BYD ATTO ทรี ก็สามารถเข้ามาชมรถทดลองขับกับโอ๊ตที่ศูนย์บริการ BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นได้นะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบภายในปีครับ ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ